โอเคนะคะ ก็มาดูกันต่อในนามของคุณบก.ปุ๊นะคะ ธนาพลอิ๋วสกุล ได้แสดงความคิดเห็นนะสำหรับการที่เศรษฐาเนี่ย ได้ออกมายืนยันนะคะถึงการแถลงข่าวว่ายังไงก็ไม่ยุบกอรมนนะคะ บอกว่าประเทศนี้กอรมนไม่เคยมีปัญหา มีแต่ช่วยพัฒนาประเทศเท่านั้นนะคะ บอกกองทัพเนี่ยทำงานรวดเร็ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยตกตะลึง เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าในอดีตเนี่ย ทาง อดิศรเพียงเกตเนี่ยออกมายืนยันนะคะว่าเออควรที่จะต้องยุบกรอมน ทางต้องควรควรต้องยุบอ่ะไอ ไอหน่วยงานเนี้ย แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้แสดงความเป็นเผด็จการเหมือนตอนนี้เนอะ หมายถึงอดิศรเพียงเกตนะแต่พอตอนนี้เนี่ยเขาไปจับขั้วกับเผด็จการแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อยุบไอหน่วยงานนี้อ่ะนะก็มาดูกัน เขาบอกรัฐบาลเพื่อไทยที่มีเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยมีคำอธิบายสองแนวทางก็คือท่าทีต่อรัฐบาลเพื่อไทยที่เกิดจากการเปลี่ยนขั้วไปผสมกันไปผสมพันธ์กับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ โดยมีเศรษฐาเนี่ยเป็น อึ่งไข่เรามองสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ว่ามีสองแนวทางก็คือหนึ่งรัฐบาลเนี่ยเพื่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย นะคะก็คือเอ่อ มีอะไรเอ่ยมีวาสนาวงศ์สุรวัฒน์นะคะแล้วก็มีวิโรจน์อารี มีเกษมเพ็ญพินันท์แล้วก็มีแขกคำปากา ส่วนต่อขยายของรัฐบาลสืบทอดอำนาจรัฐบาลอหตนะคะก็จะมีประจักษ์ ก้องกีรตินะคะแล้วก็ เกษียณเตชะพีระนะคะแล้วก็พวงทอง แล้วก็อาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลนะคะนี่คืออะไรเอ่ย อืม อันนี้ก็เป็น คำพูด ของทางบก.ปุ๊นะคะอ๋ออันนี้น่าจะเป็น คำอธิบายสองเอ่อสองเขาเรียกอะไรอ่ะสองทางนะซึ่งเป็นการเมืองชนชั้นนำกับอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติ นะคะก็ บางคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเรื่องสองเนี่ยกลุ่มสองเนี่ยเรื่องจริงเลยบอกว่าเห็นด้วยกับกลุ่มสองส่วนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเห็นว่ายังไงก็ไม่มีทางเกิดขึ้นกินข้าวทีละคำมากี่ปีแล้วคิดได้ หรือว่าพอได้แล้วในการร่วมนั่งโต๊ะกินข้าวกับกับพวกอำนาจแล้วคุณจะกล้าชี้นิ้วหรือสั่งการพวกเขาได้ท่าทีของเพื่อไทยเนี่ย ยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยแต่พรรคเพื่อไทยนั้นจะดึงโอกาสการเข้าสู่ประชาธิปไตยจากประชาชนแล้วก็ไปจับยัดใส่มือเผด็จการทุกวันนี้ยังไม่กล้าไปลำลึกวันของลุงนวมทองเลยรู้สึกละอายใจบ้างหรือเปล่า นะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการประชาธิปไตยชาตินี้นะคะโอ้ก็เรียกว่าฟาดเปรี้ยงเลย นะคะนี่ก็ยกตัวอย่างความคิดเห็น นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะมาดูอันนี้นิดหนึ่ง คุณบก.ปุ๊นะคะก็บอกว่าทักษิณชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยลืมไปหรือเปล่า ว่าคนที่เคยจะลอบสังหารทักษิณชินวัตรด้วย ซีโฟร์เนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีสี่เก้า ก่อนรัฐประหารนะคะในวันที่สิบเก้ากันยายนปีสี่เก้าด้วยฝีมือของ เอ่อเนี่ยแหละกลุ่มนี้นะคะก็คือกอรมนเนี่ยแหละ บอกขอเตือนความจำทักษิณเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังคงหวนรำลึกความหลังว่ามีการลอบสังหารตัวเองโดยเจ้าหน้าที่ของกอรมนอยู่เลยบอกว่าทักษิณเนี่ยเคยถูกลอบสังหารนะคะนี่ก็จำได้นะในรายการเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแคร์ทอล์กนี่ก็พูดหลายครั้งอยู่ นะคะว่าเออเนี่ยเขาเนี่ย เอ่อบางคนหาว่าเขามาจัดฉากอะไรประมาณนี้ซึ่งเขายังได้แบบฉุนเฉียวเลยว่า อ่าจัดฉากพ่องคือแบบว่าเออเขาจะเอาความเป็นความเอ่อถึงชีวิตของเขาเนี่ยมาล้อเล่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยืนยันนะคะว่าเขาโดนจริงก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยยังเกลี้ยกล่อมอยู่เลย แต่กลับกลายเป็นว่าพอตัวเองได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยตัวเองก็สมประโยชน์กับเขาโดยไม่ยุบนะคะไอหน่วยงานนี้ แล้วก็บอกว่าต้องไม่ลืมด้วยนะว่าในเหตุการณ์นี้ที่มีพวก ซี โฟร์ อะไรพวกนี้ผูกติดกับกระโปรง ท้ายใกล้บ้านพักจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้าเนี่ยเพื่อ จัดการกับทักษิณในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีสี่เก้า ได้มีการจับกุมนะคะร้อยโทธวัชชัยกลิ่นชนะนะคะซึ่งเป็นทหารสังกัด กอรมนนะคะมีการขับรถเก๋งยี่ห้อแดวูนะภายในรถบรรทุกเนี่ยมีการบรรทุกไปจอดรอบริเวณสี่แยกบางพลัดนะคะมีการพกไอเนี่ยแหละ ที เอ็น ที ซี โฟร์ นะผูกติดเอาไว้ในกระโปรงท้ายรถนะคะรัศมีทำลายล้างนะคะไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตร ใกล้บ้านพักในจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้า ของทักษิณแล้วก็เป็นเส้นทางในการผ่านของขบวนรถนายก แต่ปรากฏว่าทีมรปภ.นะคะของทักษิณเนี่ยมาตรวจพบเสียก่อน นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการปลดนะคะพลเอกพัลลภปิ่นมณีที่ดำรงตำแหน่งรองผอ.
รมน ในขณะนั้น เพราะว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย นะคะ แล้วบอกว่าสี่เหตุการณ์ในการลอบสังหารของทักษิณนะคะ เจ้าตัวรู้ว่าใครเป็นคนจัดการ แต่เลือกที่จะไม่พูดนะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสั้นๆของไทยรัฐในสมัยนั้นนะคะ ว่าสี่เหตุการณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ คร่าวๆเนาะ บอกว่าสี่เหตุการณ์นะคะที่ทำให้ทักษิณนั้นรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ ครั้งแรกก็คือ เครื่องบินโบอิ้งนะคะ เจ็ดสามเจ็ดขีดสี่ศูนย์ศูนย์นะ สุดท้ายเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปเพียงแค่คนเดียว ก็คือเอ่อเป็น เครื่องบินนะคะที่เกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ เป็นเครื่องบินในเที่ยวบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ดขีดสี่ศูนย์ศูนย์นะ กรุงเทพมหานครแล้วก็เชียงใหม่ ที่คณะนายทักษิณต้องเดินทางไปที่บ้านเกิดนะเชียงใหม่ ออกก่อนเวลาเล็กน้อยทำให้เครื่องบินเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายทั้งลำเลย แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งคน หลังเหตุการณ์นั้นทักษิณได้ให้สัมภาษณ์ว่ารายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะว่ามีคนเนี่ยเอาวัตถุนั้นเนี่ยมาติดไว้ใต้ท้องเครื่องบินนะคะ เป็นเครื่องบินที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะเป็นการปองร้ายแต่ไม่ใช่การก่อการร้าย ซึ่งไม่ทราบว่าปองร้ายใครส่วนคนที่ทำนั้นสิ้นคิด ไม่ต้องทำกับนายกหรอกทำกับใครเนี่ยประเทศชาติก็เสียหาย อันนี้คือสิ่งที่ทักษิณได้พูดไว้เนาะ อืม แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยสตช.ก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสรรสรุตานนท์นะ ซึ่งเป็นรองผบตร.นะท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์นะคะถึงการก่อวินาศกรรมของกระบวนการข้ามชาติหรือว่าการค้ายาหรือเปล่า อืม อันนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์คร่าวๆเนาะ ต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่สองก็คือกลุ่ม เอ่อ ว้าแดงนะคะได้มีการตั้งค่าค่าหัวทักษิณแปดสิบล้าน ต้องนั่งรถนะคะการกระสุนเพิ่มชุดความคุ้มครอง ในช่วงปี สี่หก นะในการกวาดล้างยาเสพติด นะมีข่าวปล่อยออกมาว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยได้ตั้งข้อ เอ่อ ขออภัยนะได้ตั้งค่าหัวทักษิณเอาไว้ถึง แปดสิบ ล้านบาท เนื่องจากขบวนการปราบปรามยา ยาเสพติดของทักษิณทำให้เกิดการเสียหายของกลุ่มว้าแดง นะคะ โอเค เหตุการณ์ที่สามก็คือไอเนี่ยแหละที่เราได้เพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ อ่าบ้านพักจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้านะคะ เป็นเหตุการณ์ครั้งที่สามที่ฮือฮาที่สุดเลย นะคะ อืม แล้วก็ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สี่ก็คือช่วงสมัครสุนทรเวชเป็นนายกนะคะทักษิณประกาศว่าจะกลับบ้านจะกราบแผ่นดินเกิด ไปขออนุญาตศาลนะเดินทางออกนอกประเทศเพื่อชมกีฬาโอลิมปิก ก็บอกว่าหวนกลับไทยนะคะก้มกราบแผ่นดินข่าวสะพัดว่าอาจจะถูกลอบสังหารได้จึงรีบบินหนีออกไปเพื่อลี้ภัยทางด้านการเมืองอันนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สี่ นะคะแล้วก็บอกว่าทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนอกเปิดใจนะคะปมเคยถูกลอบสังหาร ก็เนี่ยแหละคือเอาไปฟ้องสังคมโลกด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองนั้นได้ถูกขบวนการหน่วยงานหนึ่งเนี่ยตั้งข้อข้ออ่าเขาเรียกอะไรตั้ง ตั้งค่าหัวตัวเองไว้นะคะแล้วก็มีเป้าหมายที่จะเก็บตัวเองกำจัดตัวเองเนี่ยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่บอกพอตัวเองได้มาเป็นรัฐบาล ตัวเองได้มา เป็นผู้ที่มีอำนาจแล้วเนี่ยก็ลืมนะคะเพราะว่าอะไรเพราะตัวเองเนี่ยไปมีดีลหรือว่าไปปลองดองกับเขาเรียบร้อยแล้วก็เลยเลือกที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างกลืนทุกอย่างไปหมดเลย นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณบก.ปุ๊นะคะเอามาลำลึกให้ฟังว่าทักษิณลืมไปแล้วหรือเปล่าในเมื่อตัวเองนั้นก็โดนอภินิหารของไอหน่วยงานกอรมนเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ในครั้งที่สามเนี่ยแม้วก็สั่งปลดฟ้าผ่าเลยทีเดียวนะคะพลเอกพันลบปิ่นมณีให้พ้นจากตำแหน่ง เนี่ยแหละนะคะ ในในในการที่ว่าตัวเองนั้นอ้างในการรู้ข่าวของการปองร้ายก็คือคล้ายๆว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจนั่นแหละ นะคะว่างั้นเถอะ เขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาบอกว่า แมวสั่งเด้งนะคะพันลบปิ่นมณีพ้นเก้าอี้รองผอ.นาทันทีหลังจับกุมนายทหารยศร้อยโทสังกัด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่ตำรวจอ้างว่าขับรถบรรทุกนะคะไปวนเวียนที่หน้าบ้านทักษิณเมื่อตอนเช้าล่าสุดผลการสอบสวนพบว่าเป็นคนขับรถของพลเอกนะคะพันลบปิ่นมณีโอ้เป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมคะก็ก็เลยทำให้อ่า แมวเนี่ยถึงขนาดที่ว่าสั่งเด้งเลยก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังก็เห็นไหมคะว่า มก.ปุ๊ก็เลยพูดไงว่าอ้าวตัวเองลืมไปแล้วหรือเปล่านะจนสุดท้ายแล้วพอตัวเองนั้นพาตัวเองได้ขึ้นมามีอำนาจนะคะสมผลประโยชน์กันก็เลยเอ่อเลือกที่จะจัดการแบบนี้ ต่อมานะคะบก.ปุ๊ได้บอกว่าเห็นเศรษฐาเนี่ย เอ่อเป็นนายกที่ไม่ตรงปกของพรรคเพื่อไทยสวมบท นายกปากแจ๋วนะคะในการใช้ Twitter เพื่อตอบโต้คนที่ไม่เห็นด้วยทุกเม็ดเลย ซึ่งบก.ปุ๊เขามองว่ามันช่างเหมือนหรือว่าละไม้คล้ายคลึงกับโดนัลด์ทรัมป์นะในการปากแจ๋วอะ ยกตัวอย่างนะคะคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเขาก็ได้โพสต์นะทาง Twitter บอกว่า สงครามเย็นนะหมดยุคคอมมิวนิสต์เนี่ยได้กลายเป็นมิตรสนิทของรัฐบาล นะคะแล้วก็บอกว่า มะกันอะไรเงี้ยไปจูบปากเวียดนามแต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐานั้นบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานกอรมนเอาไว้โดยไม่สนไม่สนสี่สนแปดไม่ฟังเหตุผลของคนที่เสนอ แม้กระทั่งคนในพรรคเพื่อไทยเองในการให้ยุบให้ปรับให้แก้ไขกลไกที่เกิดจากยุคทหารครองเมือง แต่ว่าเศรษฐาก็ตอบโต้นะคะก็คือรีทวิตแล้วก็ได้พูดว่า ไม่เคยไม่รับฟังไม่เคยไม่สนใจแต่เป็นการเห็นต่างแล้วพยายามที่จะพัฒนาทุกองค์กรให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเน้นย้ำให้หน่วยงานนี้เน้นไปทางการพัฒนาแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนทุกๆองค์กรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในการที่โลกเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยกเลิก ไอ้หน่วยงานกอรมนนี้ซะโอ้อันนี้เห็นไหมคะว่าเขาเปลี่ยนไปเลยนะเห็นไหม แนวทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือ เอ่อไปเข้าร่วมกับทางทหารหรือเผด็จการเป็นเสียส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์อึ่งไข่กันอย่างมากมาย ต่อมานะคะก็เป็นคุณอดิศักดิ์ อ่าอดิศักดิ์อะไรเนี่ยลิ้ม ลิ้มปะลุง ลิมปะ รุ่งพาตาถ้ามีอ่านออกเสียงผิดขออภัยเนาะเพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไม่ทราบว่าต้องออกเสียงยังไงสำหรับนามสกุลของเขา นะแต่ประมาณนี้แหละลิมลิมปะลุ่งอะไรเนี่ยแหละนะบอกว่าขอไม่เห็นด้วยกับ เศรษฐาที่ประกาศเอาใจทหารแบบไม่มีแนวคิดในการยุบ หน่วยงานมิหนำซ้ำยังไปเพิ่มบทบาทซ้ำซ้อนให้กับหน่วยงานราชการอื่นๆด้วย ก็เป็นการต่อว่านะคะแต่ว่า เศรษฐาเนี่ยก็รีบรีทวิตเลยนะแล้วก็บอกว่าไม่ได้เอาใจทหารครับ เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งผมก็ได้พูดไปแล้วนี่ว่าการทำงานของหน่วยงานนี้ เน้นไปที่การพัฒนาไม่ใช่การ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ป้องกันอย่างเดียวตามที่ได้เสนอข่าวไป ก็เอาง่ายๆว่าเขาก็พยายามที่จะยกผลประโยชน์แหละว่า ไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนนะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย ทางคุณบก.ปุ๊เนี่ยก็แคปมานะคะบอกว่าคุณ คุณ อดิศรเพียงเกตเนี่ยได้ชี้เอาไว้ใน สามสิบตุลาปีหกหกนะบอกว่าอดิศร ชี้ว่า กอรมน องค์กรรัฐซ้อนรัฐต้องมีการยุบทิ้ง ผ่านยุคคอมมิวนิสต์แต่ทหารยังคงเหนือพลเรือน นะคะเขาบอกว่าอดิศรเนี่ยหนุนให้มีการยุบทิ้ง คืนเสรีภาพประชาชนชี้ว่าองค์กรรัฐซ้อนรัฐผ่านยุคคอมมิวนิสต์ไปแล้วทำไมยังจะต้องทำตัวเหนือพลเรือนทำไมต้องมีทหารเป็นรองผู้ว่า นะนี่ก็เป็นแนวคิดของอดิศรเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งคนพรรคเดียวกันยังเห็นไม่เหมือนกันเลยก็ขัดแย้งกันอยู่ นะซึ่งปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยเขาหารือกันหรือเปล่า ส่วนเศรษฐาเนี่ยค้านหัวชนฝาเลยนะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบหน่วยงานนี้ อืมนะคะแล้วก็บก.ปุ๊ก็มีแคปมาอีกนะบอกว่าธนกรได้คัดค้านร่าง ยุบกอรมนข้องใจว่าพรรคก้าวไกลเสนอกฎหมายนี้เพราะเป็นคู่กรณีของตัวเองหรือเปล่านะคะแล้วก็บก.ปุ๊ได้บอกว่าอันนี้คือหลักฐานชัดเจน เลยว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่มีเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคือเป็นส่วนต่อขยายของระบอบประยุทธ์นั่นเองนะคะก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้าทางทหารนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าทางเผด็จการเนี่ยก็คือจะเห็นดีเห็นงามแล้วก็สืบทอดต่อไป นะคะนี่ก็เป็นในส่วนของ อ่าทางคุณบก.ปุ๊นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูข้อมูลกันแล้วกันนะคะว่า คุณลองดูแล้วกันนะว่าที่เรานำมาเสนอให้ฟังเนี่ยว่างบประมาณเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะคะงบประมาณ เขาบอกว่ารู้หรือไม่นะคะนี้จากคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ เขาได้บอกว่า ขอรายจ่ายประจำปีงบประมาณของ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รู้หรือไม่นะคะโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งแสน ล้านเหรอคะ หนึ่งแสนสอง โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหมีนับไม่ถูกเลย หนึ่งแสนสอง ร้อย เจ็ดสิบสี่ล้านเจ็ดแสน แปดร้อยบาทนะคะคือยอดงบประมาณรายจ่ายประจำปี ปีห้าหกถึงปีหกหก นะคะของกอรมน นะคะขอเน้นอีกทีหนึ่งร้อย โอ้โห อันนี้นับไม่ถูกไม่ใช่หนึ่งร้อยสิ หนึ่งแสนนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะคะ เอาใหม่ หนึ่งแสน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะคะ เจ็ดแสนแปดร้อยบาท เป็นงบ นะคะ สิบปีนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าหก จนกระทั่งถึงปี หกหก ของกรอมน เราต้องถามว่าเรามีกอรมน ไว้เพื่ออะไร นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเนาะ อืม ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยขัดใจกับการแสดงออกของเศรษฐา นะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เป็นมองว่าเขาเป็น ตัวต่อนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อในเรื่องของระบอบประยุทธ์เนี่ยแหละ